สำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดอ่างทองครั้งนี้ ติ๊กพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอแสวงหาค่ะ แน่นอนว่ามีสถานที่น่าสนใจ ให้เราได้ไปเที่ยวชม ไปช้อปปิ้ง และไปถ่ายรูปอีกมากมายเช่นเคยค่ะ โดยสถานที่แรกที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปก็คือจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอ นั่นก็คือหุ่นฟางยักษ์แห่งบ้านนายพรานนี่ล่ะค่ะ มาถึงอำเภอแสวงหาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกับหุ่นนายพรานค่ะ ตั้งอยู่บริเวณริมถนนใหญ่เลยนะคะ หุ่นนายพรานนี้เป็นอนุสรณ์ให้กับพรานบุญและพรานอ่ำผู้ก่อตั้งหมู่บ้านพรานนี้ขึ้นมาค่ะ ไม่ไกลจากหุ่นนายพรานนะคะ ติ๊กพาคุณผู้ชมไปแวะช้อปปิ้งสินค้าชุมชนของตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหา ที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์จักสานหวายและไม้ไผ่ของชาวบ้าน ซึ่งได้มีการรวมกลุ่มกัน สินค้าของที่นี่จะเน้นไปที่ตะกร้าแบบต่างๆ เอาไว้ใส่ของไปทำบุญ หรือไปช้อปปิ้ง หรือซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็ดีมากเลยค่ะ ถัดมาอีกนิดจากกลุ่มจักสานก็คือวัดบ้านพราน อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ของจังหวัดอ่างทองที่มีอายุหลายร้อยปี วัดแห่งนี้โดดเด่นไปด้วยงานสถาปัตยกรรมที่มีความงดงาม โดยเฉพาะอุโบสถและวิหารที่ได้มีการตกแต่งด้วยเบญจรงค์ตัววิหารวัดบ้านพรานแห่งนี้ เป็นวิหารที่มีลักษณะคล้ายกับเรือสำเภาจีน ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบ และถ้วยลายครามที่เห็นแล้วต้องอยากถ่ายรูปเช็คอินแน่นอนค่ะ ส่วนภายในวิหารนั้นเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อไกรทอง พระพุทธรูปปางสมาธิอันศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ ประจำจังหวัดอ่างทองค่ะ มาที่อำเภอแสวงหาแวะมาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆที่อินโตฟาร์มค่ะ ที่นี่มีผลผลิตก็คือเมลอนเขาปลูกเองเลยนะคะ เป็นเมลอนที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยค่ะ เขาปลูกในโรงเรือน แล้วมีเมลอนให้คุณผู้ชมได้มารับประทานกันตลอดทั้งปี เครื่องดื่มที่เป็น signature ของที่นี่แน่นอนค่ะ ก็จะต้องเป็นเครื่องดื่มที่เป็นเมลอนปั่นนะคะ แล้วก็มีเมลอนสดๆ นอกจากนี้แล้วที่อินโตฟาร์มยังให้บริการอาหารอีกด้วยค่ะ นอกจากเครื่องดื่มเย็นๆ เมลอนสดๆ และอาหารแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสินค้าให้ได้ไปช้อปปิ้งกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบต่างๆ ที่ทางฟาร์มได้ปลูกเอง หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ตะกร้าสานพลาสติกสวยๆ จากฝีมือของชาวบ้านให้เลือกซื้อกันค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะซื้องานหัตถกรรมอย่างผ้าทอเอาไปเป็นของฝาก ติดไม้ติดมือกลับบ้าน ที่อำเภอแสวงหา ก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอดอนบ่อ ชาวบ้านรวมตัวกันทอผ้ามัดหมี่จำหน่าย ลวดลายส่วนใหญ่ของกลุ่มจะเป็นลายพื้นบ้าน และลายที่มีการคิดค้นขึ้นมาใหม่อย่างเช่น ลายรวงทอง เป็นการผสมผสานระหว่างลายอ่างทองดั้งเดิม กับลายรวงข้าวค่ะ นอกจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านแล้ว ที่อำเภอแสวงหา ก็ยังมีศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง อีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริม และสร้างรายได้ให้กับชุมชน ที่ประสบภัยน้ำท่วมในปีพุทธศักราช 2549 โดยภายในศูนย์แห่งนี้จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ในเรื่องของงานหัตถกรรมนั่นก็คือ งานเซรามิก งานทอผ้า งานปักผ้า และการทำกระดาษข่อยโบราณค่ะ ปิดท้ายกันด้วยแหล่งช้อปปิ้งสำหรับสายรักธรรมชาติ หรือผู้ที่ต้องการต้นไม้ใบไปประดับตกแต่งสวน ที่นี่ก็คือหมู่บ้านไม้มงคล บ้านทองเลื่อน เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ปลูกไม้มงคลเอาไว้เพื่อจำหน่ายกันเกือบทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ซึ่งก็จะทำครบทุกกระบวนการตั้งแต่การปลูก การขยายพันธุ์ ไปถึงการจำหน่ายต้นพันธุ์ มีทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ให้เลือกซื้อ ไม้มงคลหรือว่าไม้ประดับที่จำหน่าย มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เช่น หยกแก้วกาญจนา ลายเสือ โพทอง เรียกได้ว่าที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักต้นไม้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่อยากจะช้อปปิ้งจากที่บ้าน ที่นี่มีบริการส่งพัสดุด้วยนะคะ ครั้งหน้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปเช็คอินที่อำเภอไหนในจังหวัดอ่างทอง รอติดตามชมกันค่ะ